อ่ะสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะเอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ อี พี แบ่งปันยามเย็น อี พี ที่สองห้าหกกันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่จ๋า ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกปลายทางค่ะพี่จ๋าโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้ค่ะ อ่ะ อี พี แบ่งปันยามเย็น สองห้าหก นะคะพี่จ๋าวันนี้ก็มีพระพี่ได้รับชมกันหนึ่งชุดค่ะพี่ เก่าๆสวยๆนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่หนึ่งเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อสดวัดปากน้ำค่ะ รูปถ่ายขาวดำเก่าๆนะคะพี่จ๋าหุ้มด้วยตะกั่วมาแบบนี้ค่ะพี่จ๋า สามร้อยบาทหมายเลขหนึ่งหลวงพ่อสดวัดปากน้ำค่ะ หมายเลขที่สองเป็นสมเด็จหลังรูปถ่ายหลวงพ่อกวยค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะพี่พร้อมเลี่ยมมาแบบแพ็คคู่สามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่สามค่ะพี่จ๋าเป็นพระสังกัจจายออกวัดหนองอีดุกค่ะ สังกัจจายหลวงพ่อกวยนะคะพี่จ๋าออกวัดหนองอีดุกเก่าสวยหมายเลขสามค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่จ๋าแจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะพี่สามร้อยบาทนะคะพี่หมายเลขสี่เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะ พระอาจารย์ฟั่นหมายเลขสี่ค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญโล่นะคะพี่สามร้อยบาทพระอาจารย์ฟั่นค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่จ๋าพระอาจารย์ฟั่นหมายเลขสี่ค่ะ หมายเลขห้าเป็นเหรียญสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะพี่จ๋าปีสามสี่หลวงพ่อเกษมปลุกเสกค่ะ เหรียญสมเด็จพระนเรศวรหลวงพ่อเกษมปลุกเสกสามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าเก่าสวยหมายเลขที่ห้าค่ะ หมายเลขหกนะคะพี่จ๋าเป็นหลวงพ่อเนียมพิมพ์พระคงเนื้อตะกั่วค่ะ หลวงพ่อเนียมพิมพ์พระคงนะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อตะกั่วสามร้อยบาทหมายเลขหกค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ หมายเลขเจ็ดเป็นพระถ้ำเสือค่ะพี่จ๋าถ้ำเสือนะคะพี่ พระถ้ำเสือเก่าสวยหมายเลขเจ็ดค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่จ๋าแบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี สามร้อยบาทหมายเลขเจ็ดค่ะ หมายเลขที่แปดเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวค่ะพี่จ๋าหล่อเจ้าสัวหมายเลขแปด สามร้อยบาทค่ะ ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่แปดเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวค่ะ ด้านหลังมีร่องรอยการจานสามร้อยบาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ หมายเลขที่เก้าเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนค่ะ หล่อปู่รอดเนื้อทองผสมนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อนะคะพี่หมายเลขเก้าค่ะพี่จ๋า เหรียญหล่อเก่าสวยค่ะสามร้อยบาทนะคะพี่หมายเลขที่เก้าค่ะ หมายเลขสิบนะคะพี่จ๋า สิบเป็นหลวงพ่อโตวัดป่ามะม่วงนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อโตวัดป่ามะม่วงหมายเลขสิบค่ะ เป็นเนื้อดินนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อโตวัดป่ามะม่วงหมายเลขสิบ สามร้อยบาทเก่าสวยค่ะพี่ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่จ๋าติดต่อกันเข้ามาค่ะ หมายเลขสิบเป็นหลวงพ่อโตวัดป่ามะม่วงสามร้อยบาทค่ะ สิบเอ็ดเป็นพระเนื้อผงหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ครุฑค่ะ หลวงพ่อปานเนื้อผงสามร้อยบาทหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะพี่จ๋าพระเนื้อผงหลวงพ่อปานหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ สิบสองนะคะพี่จ๋าเป็นชินราชหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะ ชินราชหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋าวัดดอนยายหอมหมายเลขสิบสอง สามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาทหมายเลขสิบสองค่ะ สิบสามเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งสองสี่แปดสี่ค่ะ หลวงพ่อดิ่งหูเชื่อมค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญสองสี่แปดสี่หมายเลขสิบสามค่ะ หนึ่งองค์สามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะหลวงพ่อดิ่งสองสี่แปดหนึ่งนะคะพี่จ๋า แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี สามร้อยบาทหลวงพ่อดิ่งหมายเลขสิบสามค่ะ สิบสี่เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะพี่จ๋าปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะพี่เนื้อเก่าสวยนะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบสี่ค่ะ ปู่ทวดหลังเตารีดค่ะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ สิบห้านะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินค่ะ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋าเป็นจอบใหญ่ค่ะพี่ปีสองพันห้าร้อยสิบห้าค่ะพี่จ๋าเหรียญจอบใหญ่ปีหนึ่งห้าหลวงพ่อเงินค่ะ สามร้อยบาทเก่าสวยค่ะพี่จ๋า สิบหกนะคะพี่ สิบหกเป็นเหรียญหลวงพ่อสงฆ์ค่ะพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะคะพี่จ๋า รุ่นสร้างหอฉันปีสองหนึ่งค่ะพี่เขาเขียนมาแบบนี้นะคะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี สามร้อยบาทหลวงพ่อสงฆ์หมายเลขสิบหกค่ะ สิบเจ็ดนะคะพี่สิบเจ็ดเป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะ พ่อเงินพิมพ์จอบใหญ่หมายเลขสิบเจ็ดค่ะ สามร้อยบาทเก่าสวยหมายเลขสิบเจ็ดค่ะ สิบแปดเป็นพระนางพญาค่ะพี่จ๋านางพญาเก่าสวยค่ะพี่มีแร่ดอกมะขามมาโชว์ค่ะ นางพญาหมายเลขสิบแปดค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าหมายเลขสิบแปดค่ะ สิบเก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะพี่พ่อเดิมสองสี่แปดสองนะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อตะกั่วค่ะ เหรียญหลวงพ่อเดิมหมายเลขสิบเก้า สามร้อยบาทค่ะพี่ยี่สิบเป็นพระเอ่อ พระวัดอนงเนื้อเมฆพัดค่ะ พระวัดอนงนะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อเมฆพัดหมายเลขยี่สิบค่ะ หนึ่งองค์สามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาค่ะ หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดเป็นขุนแผนวัดบ้านกลางนะคะพี่จ๋าพระขุนแผนค่ะพี่ ขุนแผนวัดบ้านกลางสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่จ๋ายี่สิบสองเป็นรูปหล่อนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อพรหมค่ะรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะพี่ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคหมายเลขยี่สิบสอง สามร้อยบาทค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบสองค่ะ ยี่สิบสามนะคะพี่เป็นเหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัยสองสี่แปดสองค่ะ เหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัยค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองเก่าสวยสภาพใช้ค่ะแบ่งปันสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบสามค่ะยี่สิบสี่เป็นพระผงสุพรรณค่ะพี่จ๋าผงสุพรรณนะคะพี่หมายเลขยี่สิบสี่ สามร้อยบาทค่ะ หนึ่งองค์สามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่จ๋าหนึ่งองค์สององค์ไปบ้านส่งทุกรายการค่ะพี่ติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่จ๋าผงสุพรรณสามร้อยบาทนะคะพี่หมายเลขยี่สิบสี่ค่ะ ยี่สิบห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือค่ะ หลวงพ่อรุ่งพระครูรุ่งนะคะพี่จ๋าพ่อรุ่งวัดท่ากระบือสามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าสองสี่แปดสี่เก่าๆค่ะ หมายเลขยี่สิบห้าเป็นปิดตาเนื้อผงคุกลักค่ะพี่ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าสวยค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาค่ะ ยี่สิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติค่ะพี่ เสมาพ่อกลั่นสามร้อยบาทค่ะพี่จ๋า เก่าสวยนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติค่ะ ยี่สิบแปดเป็นพระสมเด็จนะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่าหมายเลขยี่สิบแปดค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทเก่าสวยนะคะพี่หมายเลขยี่สิบแปดค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบแปด สามร้อยบาทค่ะยี่สิบเก้าเป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะพี่ สมเด็จเก่าหมายเลขยี่สิบเก้านะคะพี่จ๋าหนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่เก่าสวยเลยค่ะ สามสิบค่ะพี่จ๋าเป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะ สมเด็จเก่าหมายเลขสามสิบนะคะพี่จ๋าเนื้อเก่าสวยค่ะพี่ ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋าอ่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่จ๋า ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่วันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็น อี พี ที่สองห้าหกไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า